สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้เราก็อยากจะกินน้ำพริกกะปินะคะพอดีมี zucchini เหลือนะ ก็ก็เอามาชุบไข่นะทอดนะ เหมือนมะเขือยาวนะคะตำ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 อ่าใน ใส่พริกเข้าไปนะคะอ่ะกระเด็นกระดอยนะตำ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 นะคะอ่าไม่ได้นับนะว่ากี่เม็ดนะสามีกินเผ็ดได้นะคะอ่ากะปิใส่เข้าไปนะคะ กุ้งเนี่ยอ่าป่นมันแล้วนะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวน้ำน้ำตาลปี๊บอ่ะ เดี๋ยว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 มะนาวมะนาวมะนาวตามนะมะนาวตาม อืมเอาแบบง่ายๆนะคะ เครื่องไม่ครบเลยเท่าไหร่นะ แต่ว่าอร่อย เดี๋ยวมีของเก่าอยู่ด้วยนะอ่ะแต่ตามเพิ่มนะคะ ก็เลยอยากกินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนสามีมากินหน่อยซิเป็นไงมั่ง
Don't smell. Blech. But อร่อย อืม
อร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ด
อร่อย สวัสดีครับ